เฮ็ดจังซั่น
สวัสดีครับ ผมจีนสารมาเกิดคนภูวัวครับผม นี่ครับผม
สวัสดีค่ะแม่จักร์อีสานบ้านเกิดคนภูวัวค่ะ
เห็นไหมครับผมกับส่วนแม่จักมาเบิ้งครับผม เพราะว่าหลังจาก
เจ้าของพี่น้องมาเบิ่งต้นไม้พร้อม
แล้วเวียกแล้วงานครับผม แต่ว่าก็ยังบ่แล้วคักปานใดครับผม
อ๋อ อันนี้มันเห็ดหยังสาม เห็ดนมแมว
แม่นอยู่บ่
แม่นเด็เด็
นมแมวนมแพะ
นมแพะ เห็ดนมแพะ
ครับพี่น้องครับผมไปเบิ้งเห็ด ว่ามันเกิดหลายหน่อยก็หลายทำใดพาแม่จักมาเบิ้งครับผม
โอ้ย เพิ่นผามาปั่นเนาะ ย่ามเห็ดเกิดพาเอาดินรถมาไถพี่น้องมึงเลย
<laughs> เป็นเออเติด
เป็นเออเติดเลย
นี่แหละมันคักพี่น้องครับผม <laughs> พูดอ่ะ อันที่เอามาเบิ้ง
เกิดอยู่หามเกิดอยู่
เอามาเบิ้งเมื่อวานนี่เบิ้งพี่น้องครับผม
โอ้ ไข่ขาว
ฮะ ป๊าดพี่นะ โอ้ เกิดขึ้นอีก เกิดขึ้นอีกแล้วนี่
เรื่อยๆ ตัวนี้
เอ้า
เอ้า มันได้ไข่ขาวได้นี่ค่ะ
แต่เก่าเห็ดละโงกขาวจะอยู่นี่นะ ฮะ พูดนะ เห็ดไข่ใหญ่เลยพี่น้องครับผมนี่ พูดนะ มาเมื่อวานยังบ่เห็นเลย เมื่อวานเมื่อก่อนบ่เห็นพี่น้องครับผม
โอ้ ขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวนี้ครับ
หม่องบ่ได้ปั่นนี่ คัน
คันบ่ปั่น
คันบ่ปั่นนี่คือสิขาวลากไปเบิดนี่นำมันนี่
โอ้ย แม่ว่าอยู่ว่าอย่าฟ้าวไถอย่าฟ้าวปั่นมันป๊าดตัวเห็ด
พูดนะพี่น้องครับผม ปื๊ด พูดนะ เบิ่งโลดพี่น้องครับผม พูดนะ จากเห็นไข่แล้วพู้นยาวไปฮอดพู้นพี่น้อง โอ้ย ยาวไปฮอดพู้น โอ้ย
พูดนะ ไปแล้ว
พูดนะ พูดนะ พี่น้องครับผม คักเป็นคักเลยบาดนี่ หม่องบ่ได้ปั่นพี่น้องครับผม พูดนะ
เจ๊ปั่นเฮ็ดหยัง
พี่ น้ำเงาอันนี้ก็ยังเกิด
เสื้อมันก็มาเบิดเลย
เสื้อไหลไปเบิดครับผม พูดนะ โอ้ย เหลืองคักพี่น้อง พูดนะ บ่แม่น 20 30 ดอกพู้นเนาะ ไปเบิ่งจ้อยแจพู้นนะแม่จัก เบิ่งแจ โอ้ คักพี่น้องครับผม คันบ่ปั่นคือสิคักเนาะพู้นนะ เดี๋ยวมันเกิดนำปั่นนี่แม่ นี่
บ่ปั่นก็เปิดบ่คัก
เกิดบ่คักปานใด แต่ว่าเกิดห่างๆ ไป เออ เหลืองคักพี่น้องครับผม หุงเอิมเติมอยู่วันนี้ไหม
โอ้ ผิดพลาดแล้วข่อยปีนี้ค่ะ
พูดอ่ะ อยู่พู้นก็ดี
ลูกมันมาหาปั่นให้หยังสิดอก
<laughs>
นี่ดิฮะ นี่ดิ หม่องมาปั่นนี่กำลังไข่แหม
โอ้
นี่ดิ กำลังออกหำ โอ้ กูเสียดายเด้ลูกเอ้ย ช่างมาหาปั่นของแม่เนาะ นี่กำลังออกนี่นะ กำลังสิเด้นี่ ยังสิเป็นหลายกว่านี้เด้นี่ มันมักแบบซี่เฮ็ดหั่น อย่าไปพาเฮ็ดมันเป็นเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ ก็เฮ็ดมันแปลนแน่เนาะพี่น้อง มันจังสิเบิ่งง่ายฮะ
โอ้ ไข่มันจะออกอ้อมต้นเลยนี่เนาะ นี่ดิ นี่ดิ
ใช่ คันเห็นไข่หนึ่งแล้วหั่น มันสิกำลังซุ่มน้อยๆ กำลังสิขึ้น
โอ้ย
พุ้นนะพี่น้องครับผม อันนี้บาน บานไปอันนี้ บานไปแล้ว
นั่นมันนี่ได้ขึ้นใหม่เบิดนี่
เออ ก็ขึ้นแต่เมื่อวาน เห็นแต่เมื่อวานอยู่อันนี้ฮะ
บ่
โอ้ อันนี้ซุมนี้บ่เห็น ซุมนี้ฮะ กำลังไข่ขึ้นมา
ขึ้นใหม่ยังวะพุ้นน่ะ
พุ้นนะพี่น้องครับผม เป็นจุ่มไปเด้ พุ้นนะ
นี่นะ
เบิ่งพี่น้อง
มัน โอ้ย เดี๋ยวก็ยังน้อยๆอยู่พี่นะ
เออ มันกำลังเป็นเม็ดทอเม็ดไฟกันยังวะ
โอ้ มันก็สิออกไปเรื่อยๆจ้ะ
เป็นจุ่มเลยพี่น้อง 10 พุ้นนะ 10 กว่าพุ้นนะนี่
พี่น่ะ จุ่ม ยังขาวๆนี่ โอ้ย นี่เกือบแม่เหยียบแม่หามพุ้นน่ะ
ป๊าด อ้อมต้น
พี่น่ะ
มันอันนั้นตัวหาแม่
นี่น่ะ เม็ดไฟน่ะ
ซุมปั่นก็เริ่มสิเกิด
ไหน
ซุมปั่นก็เริ่มสิเกิดคือกัน
นี่เด้นี่
อยู่หม่องปั่นน่ะฮะ
มันสิมาเหยียบซะ มันก็สิบ่ขึ้นอยู่ มันก็สิขึ้นอยู่
เพราะว่าเฮาบ่เห็นเด้ซะ
มันบ่เห็นเนาะ โอ้ย เสียดายเด้ คันบ่ปั่นนี่มันสิอลังการกว่านี้วะ
แห้งสีขาวหลายพี่น้องครับผม พุ้นน่ะ เด้ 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 หม่องปั่นนี่
เออ กำลังสิออก
นี่หม่องปั่นนี่ หุ่นแห้งสีรวมนี่ หม่องปั่นนี่แม่จัก
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ แม่นไปเบิดแล้วตัวนี้ฮะ
หลายแฮะ
นี่ครับผม เดี๋ยวหม่องปั่น มันอาจสิได้การก็บ่จักแล้วหม่องปั่นนี่ฮะ
โอ้โห กำลังทอเม็ดไฟ
นี่พี่น้อง พี่ หม่องปั่นพี่ นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ แตกขึ้นพุ้นน่ะ หม่องปั่นนี่พี่น้อง
พี่ มาพี่ พี่ หลาย
หม่องปั่น พี่ มันแตกขึ้น บ่ มันบ่เกี่ยวกัน อยู่ในฮ่มคือเก่า อยู่ในฮ่มคือเก่า พี่น่ะ พี่แม่จัก พี่
โอ้โห ได้นี่นะ โพดนี่นะ
เออ พุ้นน่ะ แตกอยู่พุ้นนี่ โอ้ มีเห็ดละโงกพี่น้องครับผม อื้อหือ
พี่น่ะ พี่น่ะ
พุ้นน่ะ แตกพุ้นน่ะ พี่น้องครับผมอื้อหือ
พุ้นน่ะ
หม่องนี้ยังบ่เคยเห็นเกิดได้นี่
นี่แหละ พวกนี้ เปิด พุ้นน่ะ เปิดมาแห่งหลายเห็นครับ เด็กนักก็ได้ เด็กก็ได้
พุ้นน่ะ ขาว ขาวพี่น้อง
อื้อ บ่มีทางเหยียบหรอกจ้ะ
<laughs> เออ เดี๋ยวเหยียบอีหลีตัวฮะ โอ้ย ตายแล้วบาดนี่ โอ้ แสดงว่ามันสิหลายเกิดหลายเลยแม่จัก
เกิด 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 แต่มันกำลังสิเกิด เออ เกิด เกิดช้ากว่าหมู่เนาะ
มันทอดมีดฝ่ายนะ ย่างนำตีนต้องเบิ่งได้นี่ฮะ มันบ่เห็นเด้ซะ แสดงว่าหันตอนแลงนี่ หรือว่ามื้ออื่นนี่ อันเรื่องเฮ้อพุ่นนี่ งั้นแม่จักไปเบิ่งทางหมดปะ
โอ้โห มันแปลนมันก็ดีอยู่ แต่ว่าไม้เฮานี่นะ มันบ่อัน
นี่แหละ พรวนดินให้มัน มันสิทางยอด
ว่าคือพรวนดินให้ต้นยางมันบ่แม่นเด้นี่เนาะ เห็ดก็เกิดคือเห็ดเด้อบัดนี้
พรวนดินแล้วว่ามันสิบ่เกิดเร็วกว่านี้พี่น้องครับผม อันเห็ดก็ดี ตอนที่ปั่นมันแดดคักแดดแน่เนาะ บัดฝนตกลงมาห่าเดียวเท่านั้นครับผม ฝนเดียวก็เห็ดละโงกพ้นเลย มันก็เลยบ่ทันแล้วครับผม ปั่นแล้วมันเปลี่ยนเดือดเตือแล้วเด้อซะ แต่ว่าหันดี แต่ว่ามันหาเห็นง่าย เห็ดหันพี่น้องครับผม หม่องนี้ซะ ฮกๆ นี่เกิดอยู่บ่ ปีกายนี่เกิดได้นี่อยู่นี่
เกิดอะไรมันหักสิเกิดนำหลัง
เกิดหล้านี่มึงทรง นี่แม่จักนี่ พุ้นล่ะ
เอาอยู่นี่ก็เกิดเหรอ
เกิด อันนี้ แต่ว่าหันต้องเบิ่งตีนดีๆ เห็นดิพี่น้องครับผม เห็นดิ
ย่านเหยียบ
ย่านเหยียบ บ่มีหยังดอก
โอ้ มันปั่นนี่บ่เกิดหลายปานใดเนาะ
มันเกิดหลาย
บ่ปั่นนี่ โอ้ ปีกายนี่ผลืดขึ้น
มันอาจจะเกิดหลังก็ได้แม่จัก
มันเอากระดอกกระเดี่ยนี่
ฮ้อนเอา เจอต้นกงยะกงยางหมดเลยซะ
บ่ทันได้ไปเบิ่งแล้ว โอ้ มัน
นี่พี่น้องครับผม นี่พี่น้องครับผม เบิ่ง โอ้ เบิ่งต้นยางพี่น้องครับผม บ่ได้สูงเท่าคนเด้ เบิ่งแม่จักกับต้นยางครับผม แต่ว่าเห็ดเกิดพี่น้องครับผม เกิดมา 2 ปีแล้วต้นส่ำนี้ ปีนี้ปีที่ 2 แล้วนี่ครับผม
ไข่อักลากคือเห็น
ไข่พุ่นน่ะ พี่น้องครับผม
โอ้ มันยังสิแตกออกเต็กตัวนี้
ดิน
มันดินมันอันนั้นอยู่
เบิดกกยางบาดนี่
มันบ่มีใบ บ่มีใบ
ปีกายนี่เห็นต้นส่ำนี้ก็เกิดนี่นะแม่จักเนาะ
แม่น
ต้นส่ำนี้
นี่เด้ กำลังออกน้ำนี่เด้
อันนี้
นี่เด้
ไว้แล้ว
นี่เด้ กำลังสิเกิด
พี่น้องครับผม
มันหากะสิออกเนาะ
มันหากะสิออก มันออกไปเรื่อยๆ ยังวะ
เอ้า ปีนี้ก็เอาคักแท้ เอ้าเห็ดนี่
ฝนตกปานใดก็ยังเอาอยู่เนาะแม่จัก
นี่ต้นนี้ก็ออกแล้วนี่เฮ้ย นี่น้อยๆ อันนี้ออกเบิดได้ แต่ว่ายังบ่เห็นอยู่ปีนี้ค่ะ
มันอยู่ในดินก็บ่จักแล้ว
จังหวะ มันยังบ่ได้ขึ้นเนาะ นี่คือกกอนี่พี่น้อง นี่มันเห็ดจมูกหมูพี่น้องนี่
นี่ จมูกหมู กินได้บ่แม่จัก
กินแล้วเนาะ นี่เลย
เห็นเขากินอยู่แม่นบ่
กินแล้วเนาะ นี่ดิ
นี่
เห็ดจมูกหมูพี่น้อง
เขาว่า เขาจะว่าหั่น ลางคนพูดว่าเอาไปก้อย ลางคนพูดว่าเอาไปซั่ว บางคนบอกว่าไปกิน กินแทนน้ำก็ได้นี่
นี่เบิ่งเด้อ
เบิ่งน้ำมันสิออกเขาว่า
นี่ดิ นี่น้อง นี่ดิ กินมันก็เด้อ
โอ้ย แม่นอยู่บ่เนาะบาดนี้เนาะ
กินได้
เอ้า หมาไผอันบาดนี้
เอาไป
นี่
เอาหมา
โอ้ย แบบใด อยู่แถวนี้บ่เกิดอีกเนาะ นี่พี่น้อง หม่องเปื้อนเปื่อย หม่องเปื่อยไป ปีหน้าเบิ่งเอาพี่น้องครับผม
เห็ดจมูกหมูเนาะ เห็ดจมูกหมูเกิดแล้ว ยำ
นี่ฮ่มกอนี่ไหม
นี่เด้ แต่มันเกิดเฒ่าอะ
เฒ่า เป็นจุ่มเลยอยู่นี่ฮะ เป็นหมู่ เป็นหมู่สะออน เฮ้ย นี่แม่จัก โอ้ นะ
ไข่เหรอ
ไข่ ไข่
เฮ้ย จะเหยียบแห้งเลย ไข่
พู้นน่ะ พี่น้องครับผม ฮ่มกอบาดนี่ อันนี้ฮ่มกอพี่น้องครับผม เป็นจุ่ม เป็นจุ่มนี่
อ๋อ มันบ่ได้เปิด มันสิไหลได้นี่
มันสิ เมื่อมันเกิด มันสิเกิดไปอยู่แถวแจนั่นคือกัน อันนี้ฮ่มกอพี่น้องครับผม ฮ่มกอกับพิลึกคือกัน
ไข่มันบ่
ฮ่มกอก็ดี หมอยก็สิมื้อหน้ามื้อใหม่พุ้นตั๊ว มื้ออื่นพุ้นตั๊วมันจั่งสิพ้นดินบ่
อันนี้ นี่เด้ นี่เด้
นี่
มันสิหลายอยู่
พี่ เจ้าก็เบิ่งแหละ มันเน่าอยู่พี่นะ
เนาะ มันก็เลยสิเกิดไปเรื่อยๆ พี่น้อง เห็ดนี่เนาะ ยังบ่เห็นอันมอนนี่พี่น้อง บ่อยากเปิดไหม มันเปิดผัดนั่นไหม
ไง พ่อไปเปิดมัน
บ่
ให้มันเห็นเป็นอันนั้นมันพุ้น เบิ่งพี่น้องครับผม ต้นน้อยๆ ขี้ร้าย ขี้ร้ายพี่น้องครับผม กกยางกันเลย บ่ได้งามท่ออันหมู่เด้ ผู้ลางคนต้นยางเขาก็จะเอาคืองามแท้ เห็ดบ่เกิดเลย มันคือเป็นจั่งซั้นแม่จัก
บ่รู้แล้ว
ว่ามันบ่ได้อันนั้นบ่ บ่มีเชื้อบ่
อันนี้คือรับเชื้อเบิดแล้วนี่ แต่ว่า
อันนี้หั่น
มันเกิดบ่เต็มที่ปานใดพี่น้อง มันคือ
เอาเชื้อ
กกไม้มันบ่ทันได้ปกคลุมปานใด
คัน แต่ว่าคันเฮ็ดให้กกไม้ปกคลุมนี่มันสิออกคักนำหยังเนาะ
แม่น
สิออกคักกว่านี้ขนาดครับผม
เอากกไม้มาแซมใส่อีกบ่ แซมใส่กลางกลางกลางไปเลย
มันก็บ่คักปานใดนะพี่น้องครับผม
ให้มันเป็นป่าไปเลยนะ
เบิ่งกกไม้ก็ต้น คันคือยังซุ่มน่ะไคอยู่น่ะ มันก็ยังงามอยู่หั่นนะ ซุ่มอยู่เป็นกก มันตากเนาะ กกไม้มันก็ตากครับผม เบิ่ง จุ่มนี่ก็สีเหลือง เออ พุ่นเลยนี่
มันเป็นเห็ดละโงกขาวเด้
เนาะ แต่เก่ามันเห็ดละโงกขาวอยู่นี่นะ
เห็ดละโงกขาวใส่แถวนี่ค่ะ มันหัดที่เกิดขาวเห็นบ่
ขาวเหลืองๆ แล้ว
ถ้ารุ่นมื้ออื่น
<laughs> มื้ออื่นพี่น้องกับผม รุ่นอยู่แถวนั้นบ่มีบ่แม่นจัก
บ่ได้เบิ่ง
แถวนั้น
โอ้ ฮ้อน มาคนนี้เดี๋ยวมาคนนี้
<laughs> โอ้ เหลืองงามคักพี่น้อง พูดอะ เบิ่งครับผม อื้อหือ สวรรค์เนาะ เหลืองคักเหลืองแน่